สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยอาก็ได้อยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะ Ford Ranger ในรุ่น XLT นะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาดำค่ะ รุ่น XLT ของเรานะคะจะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ จะมีสีเทาดำแล้วก็สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง และสีน้ำเงินด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้ที่อาจารย์รีวิวให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 902,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะชุดแต่งทั้งหมดอาแต่งให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าชุดแต่งทั้งหมดอาแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งเริ่มจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะคันนี้ก็ได้แปลงหน้าให้เขาเป็นชุดหน้า F150 Spider นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟหน้ามัสแตงนะคะ แล้วก็ Daily Eye จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดชุดแต่งกันใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ ชุดหน้า F150 Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วยตัวกระจังหน้านะคะ FORD Ford นะคะเนี่ยก็ได้ทำสีตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ มีให้ทั้งหมด 3 จุดค่ะ ชุดหน้า F150 Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วย ไฟตัว C นะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ในส่วนทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ชุดไฟตัดหมอกชุดตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับครีบฉลาม 3 ครีบนะคะ แล้วก็จะมีเป็น วงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะนี่ค่ะ มาพร้อมกับ Lady Eye สีน้ำเงินนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนของตัวชุดหน้า F150 Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วยตัวซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อก็จะมีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ในส่วนของสกู๊ปนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะก็ได้ทำสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ในส่วนของสกู๊ปหน้านะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนแนวไหนก็จัดให้ได้ค่ะ มาดูในส่วนของฟิล์มกันต่อนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ ฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้าและรอบคันจะอยู่ที่ 60% ค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนะคะ ติดให้ทั้ง 4 บานเลยค่ะ ในส่วนทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ แม็กคันนี้นะคะแม็กจะเป็นแม็กลายมาเวลค่ะขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT3 นะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้เลยค่ะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหน ก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านข้างกันต่อค่ะ ก็จะเป็นชุดลายสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกแบบสติกเกอร์ขอแบบเรียบๆนะคะ ก็ดูดีนะคะ สติกเกอร์มีให้เลือกมากกว่า 40 กว่าลายค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้เลยนะคะ ตัวบันไดข้างนะคะที่มาจากโรงงานค่ะ บันไดข้างของเราสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยทีเดียวค่ะ มีความทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ที่อาติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ ครอบแก้มโลโก้นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เพราะปกติเดิมๆที่มาจากโรงงานจะเป็นสีโครเมียมนะคะนี่เราก็ครอบให้เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนที่อาติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวครอบมือจับนะคะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับกันรอยค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บนะคะ ติดให้ทั้ง 4 บานประตูเลยค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวสีแดงค่ะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันบ้างนะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ รุ่น XLT นะคะ จะมีตัวไล่ฝ้าตรงกระจกหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไล่ฝ้าค่ะ แล้วก็จะมีไฟเมกดวงที่ 3 นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็ได้ใส่เป็นตัวกระบะ liner ให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นกระบะ liner ของ Ford แท้ค่ะ ในส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ จะเป็นแผงกันชนทางด้านหน้าตัวเดิมนะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED ทรงเมกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันค่ะ นี่นะคะ ในส่วนไฟท้ายที่อาได้ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED ทรงเมกาค่ะ ในส่วนของชุดกันชนทางด้านหลังนะคะอันนี้กันชนนะไม่ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดกันชนตัวเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานค่ะ เป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ค่ะ คันนี้นะคะที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไป ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford นี่นะคะ ตัวนี้อาได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ถอดของเก่าออกแล้วก็ใส่ชุดใหม่เข้าไปนะคะ ในส่วนของหน้ากล้องตัวนี้นะคะ จะไปโผล่ที่หน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วของเรานะคะ เดี๋ยวในส่วนของตัวภายในรถเดี๋ยวอาจะพาเข้าไปดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดชุดแต่งคร่าวๆนะคะ ภายนอกพอประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดของตัวภายในรถกันค่ะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ เบาะของเรานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ที่มาจากโรงงานค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ เบาะคนขับนะคะ สามารถปรับได้ 6 ทิศทางค่ะ แล้วก็ปรับเอนได้ 2 ทิศทางนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ รถจะเป็นกุญแจนะคะ กุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจจะเป็นแบบกุญแจแบบพับเก็บได้นะคะ มีให้ทั้งหมด 2 ดอกค่ะ ในส่วนของเดี๋ยวอาจจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด 8 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอซิงค์ใหม่นะคะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยค่ะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ทางด้านหลังที่อาได้ติดตั้งเป็นตัวกล้องมองหลังที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford ตรงฝาท้าย เดี๋ยวอาจะเปิดให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ามันจะมาเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วของเรานะคะ นี่นะคะ มีความคมชัดมากนะคะ ชัดเจนมากเลยค่ะ โอเคค่ะอาจจะเลื่อนกลับไปเป็นเกียร์ P นะคะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ จะเป็นตัวบันทึกภาพค่ะ ในส่วนของปุ่มนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเราจะเป็นหน้าปัดแบบสีนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 4.2 นิ้วนะคะ ในส่วนของระบบนะคะ รุ่น XLT ของเราจะมีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีดค่ะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ หัวเกียร์ของเขาหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ สีเดียวกับเบาะเลยค่ะ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ ที่มีมาในรุ่น Ford Ranger XLT ของเรานะคะ ก็จะนะคะคือระบบ ROM ค่ะ ลดการเสี่ยงจากการพลิกคว่ำของรถนะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ เรามีที่ปัดน้ำฝนนะคะออโต้ค่ะ สามารถที่จะตั้งได้นะคะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้านะคะออโต้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ หมุนครั้งที่1นะคะจะเป็นไฟหรี่ค่ะ หมุนครั้งที่2นะคะจะเป็นไฟหน้าค่ะ หมุนครั้งที่3นะคะจะเป็นออโต้ค่ะ ในส่วนของ กระจกมองข้างของเรานะคะของเรามีขนาดใหญ่นะคะ มองได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เรามีขนาดใหญ่ค่ะ การพับเก็บนะคะของเราพับเก็บด้วยไฟฟ้า ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พับเก็บนะคะ ไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถทั้งหมดนะคะ เรามีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะคะรายละเอียดจริงๆนะคะ เกี่ยวกับสเปครถมีเยอะกว่านี้นะคะอันนี้ก็อธิบายคร่าวๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เราเปิดตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ วิธีการเปิดฝากระโปรงหน้าของเรานะคะ ในเมื่อเรากดสลักแล้วนะคะ แต่ถ้าเราดึงอย่างนี้ยังไงก็เขาจะจับไม่ขึ้นนะคะ เราต้องใช้มือสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนสลักสีเหลืองนะคะ เลื่อนไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้าให้ค่ะ อะไหล่ทุกอย่างนะคะที่มาจาก Ford เรารับประกันให้ 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นค่ะ อายุการใช้งานจริงๆก็ประมาณ 2 ปีอยู่นะคะ ในส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ตรงกลางค่ะ และจะอยู่ขยับเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นของเหลวทั้งหมดค่ะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเราครั้งแรกนะคะ จะเข้าอยู่ที่ 15,000 กิโลหรือว่า 12 เดือนนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนเข้าก่อนนะคะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมดถึง 5 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็เรามีบริการฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงให้กับลูกค้าเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวห้องเครื่องรถนะคะ พร้อมกับตัววารันตีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แนวการแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร 0992229244 นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ด add LINE อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น QR code LINE ส่วนตัวของอาค่ะ add มาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยค่ะอาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิปค่ะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นแรงมากจริง ๆ ค่ะ ก่อนสิ้นปีอยากได้รถ ก่อนที่จะสิ้นปีนี้ทักมาเลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ